เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ เรามาต่อกันที่ข้อ สิบสาม แบบฝึกหัดท้ายบทกัน อ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าจงจับคู่ฟังก์ชันกับกราฟที่กำหนดให้ต่อไปนี้ อ่ะ โอเค พอดีว่าในหนังสือเรียนเราก็ลองดูตามไปเนอะ เออ แต่ว่าพี่มีปริ้นมาแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดูก่อน วาดกราฟกันก่อน แล้วค่อยมาดูว่า เออ มันตรงกับอันไหนนะ เออ พี่วาดพี่ปริ้นกราฟในหนังสือกระทรวงมาด้วยนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองมาทำกันก่อนนะ อ่ะ อย่างข้อนี้การหาคาบก็ทำเหมือนเดิมเนอะ พี่ก็บอกว่า อ่ะ คาบเท่ากับสองพายส่วนสามเนอะ สองพายหารสัมประสิทธิ์หน้าตัวมุม หรืออันนี้เป็น x ก็ได้ เป็นเซต r ก็แล้วแต่นะ ก็คือสองพายส่วนสาม แล้วก็ amplitude อ่ะ ก็คือสอง สัมประสิทธิ์ที่คูณหน้าฟังก์ชันตรีโกณของเรา แล้วก็ range range ก็คือลบสองถึงสองนะครับ เนอะ อ่ะ ตกขอบโทษที ลบสองถึงสองใช่ไหม เออ เพราะว่าไซน์เนี่ยเป็นลบหนึ่งถึงหนึ่งไง พอคูณกับตัว amplitude เข้าไปก็เป็นลบสองถึงสองนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ลองมาเช็คกันซิว่า เออ กราฟมันเป็นยังไง ลองวาดกราฟกันก่อน ก็วาดไม่ยาก เพราะว่าเราก็เคยวาดจากข้อก่อนๆมาแล้วนะครับ อ่ะ แกน y แกน y แล้วก็แกน x ประมาณนี้แล้วกัน วาดคร่าวๆ อ่ะ เขาบอกว่า ถ้าสมมติพี่ให้ตรงนี้เป็นศูนย์ ไซน์ศูนย์ ไซน์ศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณอะไรย่อมได้ศูนย์ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าเริ่มต้นที่จุดศูนย์แน่ๆ อ่ะ คือจุดนี้ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราแทน x เป็นสิบอย่างเงี้ย ไซน์สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองคูณสองได้หนึ่ง เห็นไหม กราฟมันขึ้น กราฟมันขึ้น พี่บอกอ่ะ โอเคได้ ในเมื่อกราฟขึ้นแล้วว่า range มีถึงสอง พี่ก็บอกว่าโอเคได้ งั้นก็ขึ้นไปถึงสองนั่นแหละ อืม แล้วค่อยลง แล้วลง แล้วเราก็ อ่ะ ทำตัวเป็นกราฟไซน์ต่อเลย อย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วอันเนี้ยก็ลงเหมือนเดิม ประมาณนี้ เนอะ แล้วก็ขึ้น ประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมกราฟเราก็ได้แล้ว ไม่ยากอะไรเลย อ่ะ อันนี้ก็อยู่ในระดับเดียวกันเนอะ อืม ซึ่ง range ของเรามันกำกับเอาไว้ว่าเป็นสอง สูงสุดคือสองใช่ไหม แล้วก็ต่ำสุดคือลบสองถูกไหม ดังนั้นอันเนี้ยคาบของเราคือสองพายส่วนสาม คาบของเราคือสองลบสองพายส่วนสามเพราะมาฝั่งซ้ายโทษทีอ่ะลบสองพายส่วนสาม อ่ะก็ประมาณนี้เรา เราก็สามารถเอาไปเทียบกับในหนังสือได้ว่าเออข้อนี้ คำตอบมันคือข้อ คอควายนะครับผมอ่ะมันตรงกับกราฟคอควายซึ่งเดี๋ยวพี่จะ insert รูปเข้าไปเหมือนที่พี่เคยทำเนอะก็ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวหนึ่งสองสาม ฟับ ประมาณนี้ นะครับผมอ่ะอ่ะสำหรับคนที่อยากดูรูปของหนังสือกระทรวงก็สามารถโพสอ่าอ่าไม่ใช่โพสอ่าพอสรูปไว้ได้นะครับผมโอ้ยลิ้นพัน โอเค โอเคนี่เป็นรูปของในหนังสือกระทรวงนะครับมันก็ประมาณนี้เห็นไหมตรงมันเลยมันเลยพายส่วนสองมานิดนึงอ่ะพายส่วนสองคือเก้าสิบใช่ไหม พี่บอกว่าคาบมันคือสองพายส่วนสามถูกไหม อ่ะดังนั้นไอตัวลูกคลื่นหนึ่งลูกคลื่นเนี่ยมันก็จะเลยพายส่วนสองมานิดนึงเห็นไหมก็จะเป็นสองพายส่วนสามในหนังสือกระทรวงมันอาจจะไม่ได้วาดเป๊ะแบบพี่อะแต่ว่าก็ต้องดูดูให้ออกเนอะว่าแบบหนึ่งลูกคลื่นเนี่ยมันต้องเลยพายส่วนสองมานิดนึงเออประมาณนั้นแต่ว่าก็ไม่ถึงครึ่งนะขอย้ำว่าไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่งของช่องพายส่วนสองถึงพายนะครับผมอ่ะประมาณนี้โอเคเนอะ อ่ะออกชึบ โอเคต่อมาข้อ สิบสามจุดสอง กันเลย อ่ะข้อ สิบสามจุดหนึ่ง ตอบข้อคอควายเนอะตอบคอควาย อ่ะโอเค ต่อมา ข้อ สิบสามจุดสอง ทีนี้เขาบอกว่า y เท่ากับสอง sin x ส่วนสามพี่ก็บอกว่า อ่ะทำเหมือนเดิมก็หาคาบออกมาคาบคือสองพายหารสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x ซึ่งอันเนี้ยมันแอบอยู่ไงจริงๆมันคือหนึ่งส่วนสาม x ใช่ไหมล่ะเออจริงๆมันคือหนึ่งส่วนสาม x ใช่ไหมเออสัมประสิทธิ์ก็คือหนึ่งส่วนสามนั่นแหละมันก็คือหกพายโอเคปะ amplitude อ่ะพี่เขียนเป็นตัว a นะจะได้ไม่เสียเวลา a คือสองนะครับผม เออ a ใหญ่คือสองแล้วก็ range คือ ลบสองถึงสองนะครับผม โอเคนะ อ่ะเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้มีบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกอะไรลบอะไรเออเพราะฉะนั้น range ก็คูณด้วย amplitude ได้เลยเนอะซึ่ง amplitude ข้อนี้คือสองเนอะ โอเคทีนี้ เราก็มาวาดกราฟกันแล้วค่อยไปเช็คดูในหนังสือกระทรวงว่าเป็นยังไง อ่ะก่อนอื่นก็วาดแกน y ก่อน ฟืบอุ้ยเลยไปนิดนึง อ่ะ แล้วก็แกน x พี่วาดเบี้ยวป่ะเนี่ยพี่วาดพี่โอ้จริงๆด้วยพี่วาดเบี้ยวจริงๆด้วยเออนิดนึงไม่เป็นไรเนอะ ไม่กี่องศา <laughs> นี่ขนาดใส่แว่นแล้วนะเนี่ย เออ อันนี้เป็น x นะ โอเค ทีนี้พี่ก็บอกว่าจุดเริ่มต้นนี้เป็นศูนย์อ่ะเราก็ลองแทน x เป็นศูนย์ดูซิว่า y จะเป็นเท่าไหร่ ถ้า sin x เป็นศูนย์ก็คือ sin ศูนย์ sin ศูนย์คือศูนย์ ศูนย์คูณอะไรย่อมได้ศูนย์ดังนั้น y เป็นศูนย์ อ่ะพี่ก็บอกว่าเอองั้นมันก็เริ่มต้นที่จุดนี้นั่นแหละ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ คือจุดศูนย์ศูนย์คู่อันดับศูนย์ศูนย์นะครับผม อ่ะ ทีนี้พี่ก็บอกว่า งั้นลองแทนอันต่อไป สมมุติพี่แทนเป็นอะไรดี เป็นมุมที่เรารู้จัก อ่ะ แทนเป็นเก้าสิบก็ได้อ่ะ ไซน์สามสิบ ไซน์สามสิบคือหนึ่งส่วนสองคูณสองก็ได้หนึ่งดังนั้นเทรนมันขึ้นถูกไหมแล้วมันขึ้นได้ถึงสองพี่ก็บอกโอเคได้ได้ได้งั้นขึ้นไปถึงสองนั่นแหละ ฟึบ อันนี้พี่อาจจะวาดไกลหน่อย อ่ะพี่วาดไกลหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีเหตุผลแป๊บนึง อันนี้ก็เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับผมแล้วอันนี้ก็ อ่ะ ประมาณนี้นะเออพี่มีเหตุผลทำไมพี่วาดไกลๆอ่ะประมาณนี้ อันนี้ต้องอยู่ในระดับเดียวกัน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคาบอ่ะมันไปตั้งหกพายอ่ะมันไปไกลมากกราฟมันต้องแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะมันมันจริงๆมันควรจะต่ำกว่านี้อีกอ่ะเนี่ย มันควรจะยาวๆแบบ เรียกว่าไงดีอ่า แบบเนี้ย เนี่ย จริงๆมันมันควรจะแบบลีนลีนไปเลยอ่ะเออเพราะว่ามันค่อนข้างจะไปไกลอยู่เนี่ยประมาณเนี้ยหนึ่งลูกคลื่นก็เนี่ย เนี่ยศูนย์ถึงหกพายอะไรอย่างเงี้ยโอเคเนอะ ประมาณเนี้ยเออมันควรจะลีนมันควรจะลีนลีนไปเลยอ่ะเออประมาณนั้นเนอะ นะครับ อันนี้พี่ก็มีพื้นที่จำกัดพี่ก็วาดให้เห็นคร่าวๆแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไปเช็คเช็คเอา ว่ามันตรงกับข้อไหนอืมอันนี้ฝั่งนี้ก็อย่างที่บอกก็เป็นลบหกพายแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเลนส์ของเราเนี่ยคือลบสองกับสองดังนั้นสูงสุดคือสองต่ำสุดคือลบสองนะครับเห็นไหม ข้อทีนี้เราก็เช็คได้แล้วอ่ะอย่างอันเนี้ยถ้าเราอยากเช็คอีกอันนี้ก็สามพายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ลบสามพายอย่างเงี้ยอืม แล้วเราก็สามารถไปเช็คได้แล้วว่ามันตรงกับข้ออะไรซึ่งข้อเนี้ยตอบว่าตรงกับข้อจอจานนะครับผมตอบจอจานนะตอบจอจาน อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ insert รูปเข้าไปแล้วนะหนึ่งสองสาม อ่ะ ประมาณนี้ ฟึบ อ่ะเห็นไหมกราฟมันจะลีนกว่าพี่นิดนึงเพราะว่า พื้นที่เขามีเยอะเนอะ และและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติพี่วาดวาดลีนอ่ะมันจะมองไม่เห็น เพราะว่าตัวมันจะเล็กนะ อ่ะเห็นไหมกราฟมันจะลีนกว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย range มันก็คือลบสองถึงสองเห็นไหมแล้วแล้วกราฟเนี่ยมันก็หนึ่งลูกคลื่นคาบคือหกพายเห็นไหมมันก็ประมาณนี้แหละสำหรับคนที่อยากดูก็สามารถ pause ได้นะโอเคประมาณนี้นะโอเคสามสองหนึ่งพี่ออกกันนะโอเคบ๊ายบายฟึบ อ่ะต่อมาเรามาดูกันต่อที่ข้อ สิบสามจุดสาม กัน อืม ข้อนี้ เขาบอกว่า y เท่ากับลบสามส่วนสอง sin x ส่วนสาม อ่ะ ก่อนอื่นก็ทำเหมือนเดิมครับพี่ก็บอกว่าอ่ะหาคาบมาก่อน คาบคือ สองพายส่วนด้วยหนึ่งส่วนสามเหมือนเดิมเห็นไหมหนึ่งส่วนสามมันแอบอยู่ อ่ะก็เป็นหกพาย ส่วน a หรือ amplitude ของเราก็จะเป็น สามส่วนสองนะครับผมอ่ะไม่เอาลบนะไม่เอาลบโอเคปะเออต้องระวังนะ amplitude ของเราอ่ะ เป็นค่าบวกนะครับผมเออ ทีนี้ออกมา range เราก็แค่เอา ลบหนึ่งหนึ่งไปคูณกับ amplitude ของเราเพราะว่าข้อนี้เราไม่มีบวกลบบวกลบอะไรเพิ่มเติมดังนั้นเราก็จะได้ range เป็น ลบสามส่วนสองถึงสามส่วนสองโอเคเนอะ อ่ะ ต่อมาเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการวาดกราฟเอาจริงๆนะ ลองวาดกราฟก่อนแล้วค่อยไปเช็คดีกว่าเพราะว่าถ้าเช็คแล้วเนี่ยมันจะมีวิธีโกงสารพัดเลย เพราะว่ามันสามารถตัด choice ได้เยอะแต่ว่าถ้าอยู่ในห้องสอบก็ สามารถพลิก ไปตัด choice ได้เลยเนอะว่าแบบเออถ้าสมมติว่าเรามี amplitude อ่ะไม่ไม่ต้อง amplitude ก็ได้อ่ะเอาแค่คาบเนี่ย <laughs> แค่คาบก็พอดูออกแล้วว่าเออข้อนี้ไม่ใช่นะข้อนี้ไม่ใช่นะเออมันตัดได้จริงๆมันตัดได้จริงๆเออเพราะว่าพี่ก็ทำวิธีนั้นแล้วค่อยเอามาทำเฉลย <laughs> เออแล้วนี่เดี๋ยวพี่มาวาดให้ดูอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นศูนย์เนอะ อ่ะ ถ้า x เป็นศูนย์ y จะเป็นเท่าไหร่ sin ศูนย์ย่อมได้ศูนย์ ศูนย์คูณอะไรย่อมได้ศูนย์ดังนั้น y เป็นศูนย์เมื่อ x เป็นศูนย์ ฟึบ อ่ะโอเค ดังนั้นต่อมา ถ้าสมมติพี่แทนเป็นมุมที่เรารู้จักเช่นเก้าสิบ sin เก้าสิบคือ อ่ะขอโทษ sin สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองอันนี้ก็ลบสามส่วนสี่คูณกันลบสามส่วนสี่ดังนั้นเทรนมันลงใช่ไหมเทรนมันลงเทรนมันลงดังนั้นเนี่ยพี่ก็บอกว่าโอเคได้ มันลงได้ถึงเท่าไหร่เนี่ยลบสามส่วนสองพี่ว่าอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ แต่ว่าค่ามันหกพายก็จะลีนๆหน่อยอ่ะพี่จะพยายามทำให้ดีที่สุด อ่ะประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ประมาณนี้ โอ้ไม่เชื่อมเฉยเออเชื่อมแล้วกันเนอะมองให้มันเชื่อมไปอ่ะ เพราะว่ากราฟเนี่ยเนี่ยส่วนสูงมันต้องเท่ากันเนอะเพราะมี range บังคับมันไว้อยู่คือ สูงสุดเนี่ยคือสามส่วนสองใช่ไหม ต่ำสุดเนี่ยคือลบสามส่วนสองใช่ไหมอ่ะแล้วทีเนี้ยทีเนี้ย ตัวตัวคาบของเรามันค่อนข้างจะไกลใช่ไหมก็เนี่ยหกพาย ก็เนี่ยลบหกพายดังนั้นกราฟมันควรจะลีนๆประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมเราก็ได้คำตอบออกมาแล้วข้อนี้ก็จะตรงกับข้อฉอชิงนะครับตอบฉอชิงนะ ข้อนี้ตอบฉอชิง อ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่จะ insert รูปเข้าไปนะครับในหนังสือกระทรวงหนึ่งสองสาม ฝับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ โอเค เห็นไหม เนอะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวจะบอกอะไรอย่างหนึ่งเห็นไหม เป็นความลับนิดนึง แอมพลิจูดอะไม่ใส่ลบนะ <laughs> ตอนพี่ทำเฉลยพี่ยังเมาเมาเลยเห็นไหมแต่เนี้ยเออก็ต้องดูดีๆนะแอมพลิจูดไม่มีลบนะเออ เป็นความลับนะอย่าบอกใครเออ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รูปในหนังสือกระทรวงก็ประมาณนี้เห็นไหมมันจะลีนลีนนะโอเคตรงกับข้อฉอชิงเนี่ยฉอชิงโอเคเนอะ เรียบร้อย ต่อมาข้อ สิบสามจุดสี่ เลย อืม ข้อ สิบสามจุดสี่ เขาบอกว่า y เท่ากับลบสอง cos สาม x y เท่ากับลบสอง cos สาม x อ่ะ โอเค ทีนี้พี่ก็บอกว่าหาคาบเหมือนเดิม คาบมันก็จะเป็น สองพายหารด้วยสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x คือสาม อ่ะ แอมพลิจูดอย่างที่บอกไม่มีลบนะ <laughs> อย่าเอาลบมานะโอเคตอบสองเออข้อนี้พี่ก็ไม่พลาดเหมือนกันเออตอนข้อเมื่อกี้พี่อาจจะเมาเมาเอออย่าบอกใครแล้วกัน ต่อมา range เป็นลบสองถึงสอง เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้มี บวกหนึ่งลบหนึ่งต่อท้ายใส่คูณสองด้วยแอมพลิจูดได้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาลองวาดรูปกันวาดกราฟกันนะครับ อ่ะ แกน y นะครับ ฟืบ แกน y โอเคต่อมาแกน x นะ อ่ะประมาณนี้ โอเคทีนี้พี่ให้ตรงนี้เป็นศูนย์ถูกไหม ทีนี้พี่บอกว่าถ้าแทน x เป็นศูนย์ y จะเป็นเท่าไหร่ล่ะอ่ะ cos ศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งคูณลบสองได้ลบสองดังนั้นเมื่อ x เป็นศูนย์ y เป็นลบสองพี่ก็บอกว่าโอเค ดังนั้นตรงนี้แล้วกันลบสอง อ่ะ ทีนี้คาบมันสองพายส่วนสามอ่ะอันนี้ก็ต้องทีๆหน่อยพี่บอกว่า ถ้าแทน x เป็นสิบ cos สามสิบได้รูทสามส่วนสองถูกไหม แทน x เป็นสิบ cos สามสิบได้รูทสามส่วนสอง เมื่อคูณกับรูทสองก็จะได้เท่าไหร่เนี่ยลบรูทสามซึ่งมันก็ประมาณลบหนึ่งจุดเจ็ดเห็นไหมเทรนมันขึ้นเทรนมันขึ้นพี่บอกโอเคได้ขึ้นก็ขึ้นไปขึ้นเลยนะครับเห็นไหมประมาณนี้แล้วพี่ก็วาดต่อฟืบ แล้วก็ลงมาที่จุดเดิมนะครับ อ่ะแล้วกราฟมันจะไปไงต่อก็เรื่องของมันนะคือมันก็วนแบบนี้แหละเนอะเออแต่ว่าพี่วาดประมาณนี้ก่อนอีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณนี้ อ่ะแล้วกราฟก็ขึ้นเหมือนเดิม ประมาณนี้แล้วก็ลงมาที่จุดเดิมนะครับเห็นไหม ประมาณนี้ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือมันมีเลนส์กำกับอยู่เพราะฉะนั้นส่วนสูงตรงนี้ค่าต่ำสุดค่าสูงสุดเนี่ยมันต้องเท่ากัน อย่างอันเนี้ยสูงสุดก็คือสองถูกไหม ต่ำสุดก็คือลบสองถูกไหมแล้วอันนี้เห็นไหม หนึ่งลูกคลื่นเนี่ยก็คือคาบคือสองพายส่วนสามเพราะฉะนั้นในทางเดียวกันฝั่งนี้ก็คือลบสองพายส่วนสามนั่นเองนะครับผม ถูกไหมเข้าใจยังเออ ข้อนี้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเออ เห็นไหมกราฟมันจะลีนๆหน่อยเออเพราะว่า อ่าแต่แต่อันนี้มันจะลีนในแนวแกน y เนอะมันจะไม่ได้อ้วนในแนวแกน x นะเออเพราะว่า ข้อนี้คาบมันแค่สองพายส่วนสามเองอะเออซึ่งข้อนี้คำตอบมันจะตรงกับข้อขอไข่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะ เอารูปเข้าแป๊บหนึ่ง ข้อขอไข่ อ่ะดูรูปจากหนังสือกระทรวงเนอะรูปหนังสือกระทรวงก็จะถี่กว่า อ่ะก็ไม่ถี่กว่าหรอกแต่ว่ามีหลายลูกคลื่นกว่าอ่ะหนึ่งสองสามฟับ อ่ะประมาณนี้ โอเคเนอะ เห็นไหม ตรงกันเลยทีเนี้ยถ้าเราจะสังเกตว่าเออถ้าพี่พี่ได้คาบสองพายส่วนสามอ่ะพี่จะรู้ได้ไงว่ามันตัดตรงไหนเนี่ยไม่เห็นมีสองพายส่วนสามเลยอ่ะลองคูณดูสองพายส่วนสามมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบองศา แล้วก็เนี่ยพายส่วนสองเนี่ย พายส่วนสองเนี่ย มันคือเก้าสิบใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงจุดนั้นอ่ะ มันคือจุดที่ตัดนั่นแหละเออมันคือประมาณต้องต้องต้องอุ้ยโทษ ต้องกะประมาณเอานะครับเออ ดูดูเอา ใช้หลายๆอย่างประกอบกันว่าแบบเออเทรนด์กราฟมันเป็นประมาณนี้หรือเปล่าเพราะว่าเออบางอย่างเราก็ไม่สามารถกะได้ด้วยตาเปล่าเนอะอันนี้มันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงมากเลยว่าแบบเออมันครึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันก็ ไม่ได้ครึ่งจ๋าขนาดนั้นนะแต่ว่าก็เกือบครึ่งแหละเอาจริงๆอ่ะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคไป เรียบร้อยสำหรับข้อ สิบสามจุดสี่ ครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ข้อ สิบสามจุดห้า นะครับอ่ะข้อนี้เขาบอกว่า y เท่ากับลบสามส่วนสอง cos x ส่วนสามอ่ะโอเคเราก็หาคาบหา amplitude หา range เหมือนเดิม อ่ะก่อนอื่นคาบของเราก็คือ สองพายหารด้วยหนึ่งส่วนสามเนื้อสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามุมก็คือหกพายเนอะอันนี้ก็หนึ่งส่วนสามมันแอบอยู่เนอะหนึ่งส่วนสามคูณ x ใช่ไหมเออ ทีนี้ amplitude พี่แทนเป็นตัว a เนอะก็เป็นสามส่วนสองถูกไหมครับอ่ะไม่เอาลบมานะเออ ต่อมา range ก็คือ ลบสามส่วนสองถึงสามส่วนสองเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้มีบวกลบอะไรมาเกี่ยวต่อเราก็เอา amplitude คูณลบหนึ่งกับหนึ่งได้เลยนะครับผมเออเพราะมันเป็นของ cos เดิมเป็นปกตินะครับอืม ทีนี้ทีนี้เราก็ลองมาวาดกราฟกันว่าจะได้กราฟหน้าตาประมาณไหนเนอะ อ่ะแกน y อืมแล้วก็แกน x นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เริ่มที่จุดศูนย์เหมือนเดิม ถ้า x เป็นศูนย์ cos ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณลบสามส่วนสองได้ลบสามส่วนสองเมื่อ x เป็นศูนย์ y มีค่าเป็นลบสามส่วนสอง พี่ก็บอกว่าอ่ะ โอเคงั้นตรงนี้แล้วกันเป็นลบสามส่วนสองนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเทรนด์กันต่อถ้าสมมติพี่บอกว่าให้ x เป็นเก้าสิบอย่างเงี้ย ให้ x เป็นเก้าสิบอย่างเงี้ย อ่ะเก้าสิบจะยากไหมอ่ะเออก็โอเคแหละ เป็น cos สามสิบได้ root สามส่วนสองมันก็ได้ลบสาม root สามส่วนสี่อ่ะ พี่เขียนไว้ก่อนลบสาม root สามส่วนสี่อ่ะ root สามมันหนึ่งจุดเจ็ดอ่ะหนึ่งจุดเจ็ดคูณสามก็ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งหารสี่มันลบหนึ่งกว่ากว่า อ่ะดังนั้นมันคงเทรนมันคงขึ้นอ่ะหนึ่งกว่ากว่าใช่ไหมเออแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แน่ๆเออ ห้าจุดหนึ่งหารสี่มัน หนึ่งจุดสอง กว่ากว่าเอง หนึ่งจุดสาม ประมาณนั้นอ่ะเออ ก็ เทรนมันขึ้นแล้วกันนะครับ แล้วทีนี้คาบมันตั้งหกพายพี่ควรจะวาดให้มันลีนๆหน่อยแต่ว่าพื้นที่เราก็น้อยมากๆก็ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็กลับมาที่จุดเดิมนะครับเออประมาณนี้ก็ได้ โอเคพี่พยายามวาดให้ลีนที่สุดแล้วเท่าที่ <laughs> พื้นที่ของเราจะมีเนาะเออ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิม นะครับ อ่ะแล้วนี้ก็ว่าไป ซึ่ง เราก็มีจุดสูงสุดต่ำสุดอยู่แล้วคือเลนส์ของเรานะครับอันนี้ต้องอยู่ในระดับเดียวกันเนอะเออ อันนี้ก็จะเป็นสูงสุดคือสามส่วนสองใช่ไหมครับเลนส์กำหนดมาแล้วต่ำสุดก็เป็นลบสามส่วนสอง ซึ่งคาบเนี่ยก็คือหนึ่งลูกคลื่นอันนี้ก็เลยไปนิดนึงเพราะพี่พยายามทำให้มันลีนมากๆนะแต่ก็ทำได้แค่นี้แหละ ก็คาบก็คือหกพายนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นลบหกพายประมาณนี้เอาแบบคร่าวๆหน้าตาจะประมาณนี้อ่ะแล้วเราจะมาเช็คกันว่าเออมันตรงกับข้ออะไรในหนังสือกระทรวงเนอะซึ่งข้อนี้ตอบงองูนะครับตรงกับข้ององู อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะ insert รูปเข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยว อ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่จะ insert รูปเข้าไปข้อนี้ว่าหน้าตาของของกราฟในหนังสือกระทรวงเป็นยังไงกราฟในหนังสือกระทรวงเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสาม อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ฟึบ อ่ะโอเคเนอะเห็นไหมมันก็หน้าตาคล้ายๆกันนั่นแหละแค่ของเขามันลีนกว่านิดนึงนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเออ คาบของเราก็หกพายเห็นไหมเท่ากันเลยนะครับ สามารถเช็คได้จาก amplitude จากคาบจาก range อย่างเงี้ยนี่เห็นไหมสังเกตได้ว่า ตัวตัว ตัวหัวของเขาตัว สันตัว ของคลื่นเขาเนี่ยครับตัวบนตัวบนสุดเนี่ยตัวค่าสูงสุดเนี่ยมันไม่ถึงสองนะถ้าดูดีๆเนี่ยมันไม่ถึงสองเห็นไหม เออ เกือบถึงแต่ไม่ถึง นะเออ ประมาณนั้น พี่ก็นั่งจ้องนั่นเอ๊ะมันถึงไหมวะเออมันไม่ถึงนะมันไม่ถึง โอเคเนอะประมาณนี้โอเคเรียบร้อยต่อไปข้อ สิบสามจุดหก เอ๊ะ ผิดอัน เอาเฉลยเข้าทำไม สิบสามจุดหก นี่ครับ โอเค ข้อนี้บอกว่า y เท่ากับสาม cos สาม x อ่ะ เขาบอกว่า y เท่ากับสาม cos สาม x นะครับผม ทีนี้พี่ก็บอกว่า อ่ะ ได้ ได้ คาบเป็นสองพายส่วนสามถูกไหม เพราะว่าเนี่ยสัมประสิทธิ์หน้า x คือสาม a หรือ amplitude คือสาม แล้วก็ range คือ อ่ะ amplitude เป็นสาม range ก็ต้องเป็นลบสามถึงสามนั่นเองนะครับผม อ่ะ ทีนี้เราก็วาดกราฟได้แล้ว อ่ะ ก็เส้นตรง y อันนี้เส้นตรงกราฟเป็น x อันนี้เป็น x นะครับผม อันนี้ y เท่ากับศูนย์ อันบนฟึบโอเค เราได้กราฟแล้วทีนี้ศูนย์อยู่นี่ พี่บอกว่าแทน x เป็นศูนย์ซะ cos ศูนย์ได้หนึ่ง y เป็นสาม เมื่อ x เป็นศูนย์ y จะเป็นสาม พี่ก็บอกว่าอ่ะงั้นเริ่มที่จุดนี้แล้วกันสามคาบมันน้อยสองพายส่วนสามดังนั้นมันต้องถี่ อ่ะ ทีนี้เรามาเช็ค ถ้า x เป็นสิบ cos สามสิบ cos สามสิบได้ root สามส่วนสอง สาม root สามส่วนสองก็ประมาณสองจุดห้าประมาณนั้น เออ ก็แนวโน้มมันก็ลงเนอะ ประมาณนี้ ฟืบลงมาถึงนี่ แล้วก็ลงมานี่ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปต่อ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ แล้วก็ฟืบฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ลงมาเนอะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็กลับมาที่จุดเดิมนะครับผม อ่ะ คราวนี้เราก็ได้ลูกคลื่นแล้ว อ่ะ เห็นไหม ตรงนี้สิ่งที่เราเห็นว่าจุดสูงสุดเนี่ยมันต้องอยู่ในระดับเดียวกันเนอะ ต่ำสุดต้องอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ต่ำสุดของเราอันนี้ก็จะเป็นลบสามใช่ไหม โจทย์บอกมาเป็นเลนส์สูงสุดก็จะเป็นสามใช่ไหมอ่ะ แล้วเนี่ยหนึ่งลูกคลื่น อ่ะ ก็คือค่าของเราคือสองพายส่วนสามเนอะ อันนี้ก็จะเป็นสองพายส่วนสามอ่ะ โทษทีลบสองพายส่วนสามเนอะ เพราะมาฝั่งนี้ต้องเป็นลบนะ โอเค เห็นไหมเรียบร้อย จบสวยงาม พี่อาจจะวาดอ้วนไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวพี่อินเสิร์ตรูปให้ดู อันนี้ตอบข้อกอไก่จากหนังสือกระทรวงนะครับผม อ่ะ ในหนังสือกระทรวงเขาจะวาดถี่กว่าพี่หน่อย อ่ะ ลองดูหน่อย เพราะว่าที่เรามีจำกัดเนอะ พี่เลยเอานี้เอาอันนี้มาให้ดูด้วย หนึ่ง สอง สาม ฝับ ประมาณนี้เนอะ เห็นไหม มันถี่กว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วคำตอบมันก็เท่ากันนั่นแหละ เห็นไหม ไอ้ตรงยอดของยอดของตัวกราฟเนี่ยครับ มันจะตรงกับตัวสองพายส่วนสามพอดี เออ มันจะเลยครึ่งมานิดนึง อันนี้จะชัดหน่อยนะครับผม เห็นไหม เออ เดี๋ยวพี่พยายามถือให้นิ่งๆก่อน อ่ะ ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้เนอะ เนี่ย ถ้าลากลงมาเนี่ย มันจะ มันจะเลยครึ่งมานิดนึง มันจะตรงกับสองพายส่วนสามซึ่งเป็นคาบของเราพอดีนะครับผม โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้เนอะ โอเค เรียบร้อยสำหรับข้อ สิบสามจุดหก ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม เรียบร้อย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูคลิปความรู้อย่างน้อยวันละคลิปนะคะ